รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่ถ้าคิดว่าอายุสมองของท่านเกิน สิบแปด ปีแล้ว จะรับชมก็ได้ไม่ว่ากัน สนับสนุนรายการโดยน้องนิกช็อป ดอทคอม อยากได้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกใจ ต้องที่น้องนิกช็อป ดอทคอม เท่านั้น
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสการสังเวชั่นนะผมวันนี้อยู่เกม Harvest Moon Friends of Mineral Town นะผมกับเอ่อ part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ไม่รู้นะผมตอนนี้ก็เป็นวันยี่สิบหกวันพุธนะครับผมก็เทศกาลอะไรไม่มีเลยนะผมก็ตอนนี้เราขอยาวๆเนาะทำอะไรดีหว่าวันนี้ก็ไม่มีฝนเดี๋ยวต้อง <sighs> เดี๋ยวกูก็ต้องมานั่งเอ่ออะไรวะให้อาหารเช็ดเนื้อเช็ดตัวดูดนมเอ้ยดูดนมไม่ใช่เขาเรียกว่าเก็บนมไปขายเอออย่าเรียกดูดนมไม่ดีไม่งามคุยยังวะมันน่ามันเป็นเทศกาลที่น่าเบื่อน่าเบื่อนะผมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เลียนแบบใครวะมาถึงก็เลียนแบบชาวบ้านเฉยเลยเกรียนชิบหายคนเราเออว่าแต่สนใจโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมั้ยมีใครสนใจโปรเจกต์อะไรแปลกๆบ้างครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนิดนึงนะถ้าเกิดยังติดตามโปรเจกต์นี้อยู่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามโปรเจกต์ Harvest Moon Friends of Mineral Town ผมเนี่ยเขารู้ว่าผม cast เกมแนวไหนได้แนวไหนไม่ได้และรู้ว่าผม cast เกมอะไรไปแล้วบ้างนะใครอยากดูโปรเจกต์ไหนต่อนะขอขอเสียงนิดนึงก็ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าผมจะ cast อะไรต่อจังหวะนี้นี่คือแบบตันสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัววะหกตัวนะฝากด้วยแล้วกันครับผมก็คิดไม่ออกจริงว่าจะ cast อะไรต่อนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีแต่เหมือนเดิมๆอ่ะ Harvest Moon มั่ง Dead Rising มั่งอาจจะเฮ้ยโอ้หรือจะเป็นพวกอะไรวะไอ้ Harvest Moon แล้วก็ฮอนพวกนี้ผมตอน เอ สองอยาก cast นะแต่เดี๋ยวขอหาโอกาสก่อนนะผมเพราะว่าเวลาเล่นกับทีมมันไม่ค่อยมีอ่ะจริงฉะนั้นเดี๋ยวใกล้แล้วแหละมันต้องมีคลิปอะไรแปลกๆโผล่มาให้คุณเออเออใช่ผมบอกแล้ววันที่สามมันเวลาสามวันผมเดี๋ยวผมสร้างนี่ขึ้นมามันเป็นทำเครื่องทำมายองเนสนะผมซึ่งถ้าเราไข่อะไรเข้าไปเนี่ยได้มายองเนสออกมานี่ใช้เงินใช้ใช้แร่อีโรเดียมมั้งหรืออะไรอย่างที่ในการสร้างนี่แหละแพงอยู่ครับแพงใช้ได้เลยแหละสังเกตเงินในตัวผมดิแล้วหมื่นเจ็ดอะครับแพงปะล่ะแล้วก็ทำให้เราเพิ่มรายได้ขึ้นมานะผมจากตอนแรกเนี่ยไข่โง่ๆเนี่ยมันจะราคาถูกไปหน่อยนะผมแต่ว่าก็เป็นสิ่งของที่ทำให้เราใช้ได้ตังค์ใช้ได้ทำให้ได้เงินในช่วงแรกๆเออแต่ตอนนี้คือเราไม่ใช่หรอหุ้ยหญ้าขาวมันอยู่ตัวได้ไงวะทีนี้แล้วไข่เอาไข่ใส่นะผมแมะแมะนี่ไงล่ะ This is mayonnaise. อ่า หมดยังวะ โอเค หมดละ ทีนี้ก็เอาใส่ได้เลยครับผม มายองเนสของเรานะครับ ชอบกดผิดว่ะ อ่ะ โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็เอาให้อาหารปกตินะผม ทีนี้พอเราได้มายองเนสแล้ว ต่อไปจะมีการแปรรูปเป็นพวกขนแกะเป็นไหมพรม หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นแทนนะผม ไงล่ะ แต่ว่าทุกๆของที่ใช้ในการทำพวกนี้ มันใช้แร่ในการทำนะผม แล้วก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ จำนวนหนึ่งนี่มันใช้เงินเยอะพอตัวนะ เพราะว่ามันกว่าจะหาได้ขนาดนั้นก็หลายตังค์อยู่นะ ครับผมก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้วนะผม ซึ่งที่เราต้องทำ เอ้ย อาหาร เรานี้มี มันมีไม่เสียของเลยวะ ไม่มีไม่เสียของเลย ไก่เหลือสิบห้าครับ วัวเหลือยี่สิบห้าครับ ตอนนี้สุขภาพปกติดีครับ ทุกอย่างปกติดีนะผม ไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค อัปเกรดเป็นจอบกับ อืม ครับผมก็ตังเหลืออยู่พอตัวครับ เดี๋ยวเราจะขอหยิบแร่ที่ใช้ในการสร้าง แล้วก็เอาจอบไปไว้ไว้กับลุงนะผม เพื่ออัปเกรด เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อนนะผม เพื่อเก็บนี้ก่อน โอเค แล้วก็ตัดไม้ตามภาษาคนทำงานนะผม นี่ชีวิตวัยรุ่น ไม่ใช่วัยรุ่นละ วัยชราแล้ว ตัวละครเราประหลาดนิดนึงนะผม ซึ่งตัวละครเราเนี่ยอายุมันไม่แน่ใจครับผม ประหลาดปะ มันจะเหมือนเด็กสิบขวบก็ไม่ใช่อ่ะ มันจะเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นก็ก็ไม่ใช่อ่ะ แต่มันแต่งงานได้ก็สิบแปดขึ้นไป น่าอายุประมาณยี่สิบแล้วมั้ง แต่มันเหมือนเด็กอ่ะ เออ ร้านเปิดกี่โมงวะ สิบโมง นอนรอ โอเค สิบโมงแล้ว ลุง ครับผมจะมีเครื่องสร้างชีสกับยานนะผม ยานนี่แปลว่าอะไรวะ แปลไม่ออก แล้วจะมีพวกสร้างไอ้พวกเครื่องประดับนะผม จะมีบอกอยู่ว่าใช้แร่อะไรนะผม ซึ่งคราวนี้เราจะมาอัปเกรดนะผม อัปเกรดอะไร อ้าว อัปเกรดอะลุง ลุง You don't have any of me you use you can with my with me คุณไม่มีแร่ในการทำ แล้ว แล้วแร่ในตัวกูนี่อะไร โอ้ยหยิบบิดแร่ บ้าชิป มันต้องเป็นแร่ที่มันเป็นสีฟ้าตะบุ่มตะบ่ำไม่เหรอวะ นี่ อันนี้ มั่วชิบหาย ก็ว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้ นี่ รอบนี้ถูกแล้ว อ่ะ ห้าพันบาท ถ้าผมก็เสียไปห้าพันนะครับ จังหวะนี้ เขาบอกกันว่าเราจะ เอ่อ ได้ เตียงนอนต่อเมื่อเราอัปเกรดบ้านเป็นสมบูรณ์ถึงถึงที่สุดนะผม ฮะ นี่มันพุธนี่หว่า เอลลิไม่อยู่ผมก็ไปอยู่บ้านนี่แทน เอลลิจ๋า ครับผมก็ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เช่นเคยผมก็ต้องรอ รอแต่ละอาทิตย์ไปนะผม เพื่อที่จะได้มันนีมันนีมันนี ก็ว่าง <laughs> ว่างเลย พูดคำเดียวว่าว่าง ว่างจริง ตกปลาดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแหล่งรายได้เดียวของเรานะผมการตกปลาเนี่ย รู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่าง อืม ลืมอะไรวะ เฮ้ย นึกออกแล้ว ลืมซื้ออาหารไก่ เจ๊ซื้ออาหารไก่หน่อย สักสามสิบ เอาไป เอาไปยี่สิบกัน จะได้กำลังดีนะเจ๊นะ เสร็จแล้วก็วิ่งไปร้านขาย ขายของแกะ ขายแกะ <laughs> ขายแกะ ขายวัวนะผม อ้าว ชิบหายลุงปิดร้านวันพุธเหรอวะ บันไลละ มันก็ตกปลาบ้านลุงแม่งเลย ไหนดูซิว่าบ้านลุงจะมีปลาเด็ดให้เราเก็บตกขึ้นมาไหมอ่ะ อืม หลับรอแบบ ลุง แม่น้ำ แม่น้ำมัน โอ้ ได้ปลามาตัวหนึ่งนะผม ขนาดสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะผม ก็พอรับได้ มันก็ว่างๆอยู่ดีครับ ตกปลาต่อดีแล้วครับ เอ้า ตกได้ก็เหี้ยแล้ว กดซัดมือรัวเลย โอ้โห มันได้ก็บ้าแล้ว ไปเถอะนอนเถอะ แม่งหมดแต่เร่งเวลา เสียเวลาเปล่าๆ นอนแหละ เอื้อ ลาก่อย เป็นเวลาที่ผ่านไปไวมากครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำจริงๆเนาะ ฝนตกสามวัน หิมะตกหลายวันติดแล้วครับ อุ้ย ขอโทษครับ แม่คอไลน์มา จึ๊บ ปิดแล้ว ก็เดี๋ยวเราขอ เออเรียกว่าไงดีอะ move แล้วกัน movement เอ่อ พูดให้ดูดีทำไมวะ movement อะว่าง่ายคือเดี๋ยวขอตัด part นะผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรทำ เราว่างเราอะไรว่าว่าไปไป ไปเถอะ ทำไมมัน ทำไมมันแปลกๆวะ สามตัว สามตัว ก็ถูกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ เดี๋ยวขอตัด part ก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอทำอะไรต่างๆไปก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะวันที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ผมก่อนวันงานเทศกาลนะ ไปแล้ว บาย ครับผมก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะผมก็เออ New Year Snowball Fight we want the two team set team good อ๋อมีกิจการเพื่อการ New Year ขึ้นนะผม ชิบหายละแล้ววันนี้วันเสาร์แล้วกูจะสั่งซื้อของอะไรเนี่ย เอ้ยเราจะซื้อของอะไรเรานี่ด้วยวันเสาร์นะเว้ย บ้าจิม ช่างมันนะผมก็ เดี๋ยว เราจะเหมือนเดิมครับเราจะทำอ่าเรียกว่าอะไรทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงในฟาร์มเราเรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วก็เก็บนมเอามายองเนสอะไรเบาๆให้เสร็จผมเดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะผมเอาเลิกเอาใช้นิดนึงยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าวันเสาร์ผมก็เป็นวันอีกก่อนก่อนคืนที่จะนะ เดี๋ยวนะ ไปดูปฏิทินแป๊บนึง จะครบหนึ่งปีแล้วกับเกมนี้นะผมอ่าเจ๋งเปล่า พรุ่งนี้จะเป็นอ่าเทศกาล New Year Year End นะผม Year End Festival นะผมโอเค ส่วนเราก็จะเป็นการขุดอ่าขุดฉลอง ข้ามปีเลยทีเดียวนะผม แต่เรามันข้ามปีไม่ได้ไงเพราะเกิดข้ามปีเราต้องไปร่วมเทศกาลอ่า มันมีเรื่องสองเทศกาลนะไปเปิดอ่านมานะผมก็มีเทศกาลที่กินบะหมี่ฉลองนะผมของเขานี่เป็นกินบะหมี่ฉลองนะของเรานี่อะไรก็ไม่รู้นะผม ส่วนอีกเทศกาลนึงคือไปที่ยอดเขาแล้วดูดวงดาวตกพร้อมกับคนอื่นนะผมคนในหมู่บ้านนั่นเองนะผม ซึ่งผมเลือกที่จะไปดูคนหมู่บ้านคนดูกับคนในหมู่บ้านเออ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขุดฉลองข้ามปีวันที่ยี่สิบเก้าแทนนะผมอ่าเราจะลงไปยังชั้นที่คิดว่าลึกสุดที่เราจะไปได้นะผม คือได้ไหนเอาไปนั้นแหละมาแหละจึ๊กจึ๊กโอเค ไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยก่อนนะผมไม่งั้นเดี๋ยว เกิดปัญหาแน่ โอเค รู้สึกว่าขี้เกียจเลี้ยง จริงๆมันจ้างคนแค้ได้นะแต่ว่าเรา ยังไม่อยากทำอะไรที่มันสิ้นเปลืองมากมากๆตอนนี้นะเพราะว่าเราจนจริงแล้วตอนนี้ ตอนแรกนี่เก็บเงินไว้เป็นแสนตอนตอนอ่าฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนผมถ้าไม่เก็บไว้ตอนนั้นผมว่าแม่งจนกว่านี้เยอะอะจริงนี่คือแบบเก็บไว้จนแบบไม่รู้จะอะไรอะไรแล้วนะนะ แต่ก็ประหยัดไปเยอะผมก็ หนึ่งปีได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะบ้านอัปเกรดเกือบเต็มของอัปเกรดทั้งหมดนะผมอ่ายกเว้นเขียวที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ค่าสาธารณะหลายๆอย่างมันเยอะขึ้นนะผมโอเค ฉะนั้นก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ ในหลายระดับเลยแหละไม่ใช่ระดับเดียวหรอก ผมว่าคนอื่นเล่นนี่ยังไม่ได้ไม่ได้ขนาดนี้เลยผมว่าเยสไม่ไม่ได้ชมตัวเองเก่งนะแต่แบบก็หล่อนิดนึงเออทุยไม่ง่ายคือ ตอนที่ผมเล่นตอนสมัยเด็กๆอ่ะเกมเนี้ยผมมีตลับเกมในเกมบอยแอดวานซ์อย่างเงี้ยผมก็ ตอนที่เล่นสมัยนั้นนะ มันยังไม่ได้ขนาดนี้เออ ตอนนั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ย เกือบสี่ปีอ่ะเพิ่งแต่งงานอ่ะ เมื่อก่อนผมเลือกปูบุรินะผมเพราะว่านางเป็นสีชมพูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวนี้มันไปหาสาวพยาบาลดีกว่าชุด maid ด้วยอ่า ถ้าเกิดชุดพยาบาลนี่คงจะใช้ได้กว่านี้นะผม ถ้าเกิดเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ใน Steam ผมว่าโดน mod ไปแล้วแหละบังเอิญมันไม่ใช่ไงเออมันอยู่ในเครื่องเกมบอยผม Nintendo ปูดมูลนินนะผมเมื่อก่อนนี่เกมบอยดังมากนะเว้ยใครไม่เคยเล่นเกมบอยนี่โคตรเอาอ่ะจริงๆตอนนั้นนะสมัยนั้น สมัยนี้นี่แบบเกมบอยนี่หาแบบพี่เกมบอยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะร้องไห้ เกมบอยครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยรู้จักกันแล้วครับหรือว่าไง มันแก่ไปหรือยังไง มันอยู่ยุคผมพอดีอะเกมบอยอะตลับขาวดำแบนใหญ่ๆอะ เคยเจอว่าพันอินวันอะเออ แม่งโคตรเจ๋งอะ ความเป็นจริงแม่งไม่ใช่เว้ยแม่งเกมซ้ำๆกันมีจริงห้าห้าหกเกมอะ เก้าโมงเร็วสิโอเค เอ้า อ๋อสิบโมงเหรอ เอ้า แล้วนี่จะไปขุดไงอะ มันครบสามวันแล้วไม่เหรอวะโอ้ยยังไม่ครบโอ้ เฮ้ยเทศกาลฉลองกูหมดแล้วหมดแล้วทำอะไรไว้วางแผนไว้หมดกันสร้างมากับมือ เก็บ เทศกาลเราจบสิ้นแล้วผมเราทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า ไอ้ จอบของเรานี่มันถูกฝังเอาไว้ไม่ใช่ฝังเอาไว้เอาไปส่งร้านขายของอยู่ ที่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรวะ อัปเกรดไง แล้วเราก็ว่างแล้วไงคือไม่มีอะไรทำไงนอนแม่งเลยไงเออ มันไส้นอนแม่ง เออ save ด้วยก็เดี๋ยวมันหลุดไปจากงานเข้า วันนี้วันที่สามสิบครับเป็นงานเทศกาลนะผมโอเคดูซิมีอะไรไหม Learning New Year กล้อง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  เทศกาลอันนี้เป็นเกมของเกมญี่ปุ่นนะไม่ต้องบอกก็รู้แล้วมั้ง Letter list มา มาหายหมายหา ครับเป็นวันที่ดีนะผมเพราะว่าอ่าฝนไม่ตกแล้วทุกอย่างหมดแล้วนะผมอีกหนึ่งวันจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะผมฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่เอ่อเราจะทำรายได้ได้ดีที่สุดนะผมแล้วก็เป็นฤดูที่ในการขึ้นปีใหม่ของปีที่สองด้วยนะผม อาจจะชื่อคลิปเนี่ยอาจจะแบบว่ามุ่งหน้าสู่ปีที่สอง Harvest Moon อะไรอย่างเงี้ยเออรอหน่อยนิดนึงเนอะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามมาด้วยนะผมเพราะว่า Harvest Moon เนี่ยโปรเจกต์เนี้ยผมไม่คิดว่าจะทำงานได้ถึงจะทำมันมาได้ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำนะผม ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับ channel ผมอะที่สามารถเล่นเกมเกมหนึ่งได้หลาย part ขนาดนี้ผม ซึ่งผมยังไม่ไม่เชื่อตัวเองเลยว่าทำได้ขนาดนี้ได้ไงวะ ที่ทำได้ขนาดนี้คงบอกได้คำเดียวนะผมก็มันมาจากทุกคนเนาะนี่มาบทซึ้งไง <laughs> ล้อตัวเองไงไม่ใช่อะไรหรอก ก็ขอบคุณนะผมที่ติดตามมานะผม Harvest Moon เนี่ยถามว่าจริงเป็นโปรเจกต์ที่สร้างมาเพื่ออะไร Harvest Moon เนี่ยหมายความว่า เขาอยากทำอะไรสักอย่างให้เราแบบ กำหนดเวลาชีวิตของคนเราได้ เวลาชีวิตของเราคนในกับในเกมเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้นะผมเพราะว่าเวลาชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีหยุดเดินในเวลาเข้าอาคารหรือว่าหยุดเดินเวลาเกิดเหตุการณ์นะผม เวลาชีวิตของคนเราเนี่ยมันเดินตลอดเวลาที่เรายังหายใจอยู่ ตราบใดที่โลกจะไม่หยุดหมุนคุณยังไม่ตายเวลายังไม่หยุดเดินครับ คุณจะเป็นคุณจะทำเหมือนเกมไม่ได้ที่จะเร่งเวลามันหรือว่าที่หยุดเวลามันไว้นะผม และการเลี้ยงสัตว์หรืออะไรแบบนี้มันไม่ใช่ง่ายๆที่แบบว่า เฮ้ยสัตว์ป่วยกินยาหายมันไม่ใช่นะครับ มันยังมีโรคที่ยังรักษาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้หลายๆอย่างอยู่นะผม คือโรคมันไม่ได้ทำให้เกิดมาดีขนาดนี้ มันก็เป็นแค่เกมครับว่าง่าย ถามว่าถ้าเกิดเกมนี้มันถูกสะท้อนมาใหม่หรือถูกเอามารีเมคใหม่แต่ว่าแตกต่างจากมันแตกต่างจากคำว่า Harvest Moon เนี่ยก็คือเก็บเกี่ยว ในแสงจันทร์ หรือในดวงจันทร์นั่นเอง เก็บเกี่ยวดวงจันทร์ถ้าเกิดครั้งหนึ่งมันถูกสร้างมาใหม่เป็นแปลว่า เอ่อ การเดินทางในชีวิตประจำวันหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วเราเล่นแบบเนี้ยทุกวันทุกวันน่ะ มันจะเป็นยังไงครับ ผมว่าเกมมันคงจะไม่ได้รับความนิยมเนอะเพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่ามันเนี่ย เราทำอยู่กับมันทุกวันอยู่แล้วอะมันไม่มีทางที่เราจะอยากไปทำมันซ้ำๆในเกม แล้วถ้าเกิดมันมีเกมเกมหนึ่งที่มันแบบว่าสมจริงขนาดที่แบบว่าชีวิตจริงเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย กินข้าวไปโรงเรียนตื่นเช้ากลับบ้านตอนเย็นกลับมาทำอะไรทำการบ้านนอน ถ้าเกิดเกมเป็นเกมอย่างนั้นจริงๆอ่ะแต่ว่าจะแตกต่างโดยที่วันเสาร์อาทิตย์เราอาจจะมีวันว่างอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่เข้าเรียนเหมือนบูลลี่เหมือนบูลลี่อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบ ต่างๆพวกเนี้ย คุณคิดว่าจะดีไหมถ้ามีเกมแบบนั้นอยู่ ผมว่าน่าสนุกดีนะเพียงแต่ว่า มันจะทำให้คนเราเนี่ยอยากเล่นหรือเปล่านั่นน่ะปัญหา ครับผมก็ Harvest Moon ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตคนเราเลยครับ แต่ต่างกันแค่มันเป็นเกมนะผม วันนี้วันที่สามสิบครับไม่มีเทศกาลเลยเลยนะผมซึ่งจะเป็นวันที่เราต้องไปยอดเขานะผมเวลาประมาณหกนาฬิกานะผมหกโมงเย็นนั่นเอง ซึ่งเราจะมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วผมก็เราก็เดินเล่นแถวๆนี้ไปก่อนนะผม เพราะว่าจอบเรายังเอาไม่ได้นะผมเพราะว่าเมื่อวานมันไม่ได้แล้วส่วนวันนี้คือร้านค้าทุกร้านจะไม่เปิดนะผมจะไม่เจอใครเลยจนกว่าถึงเวลานะผม เพื่อบอกว่ามันคืองานเทศกาลนั่นเอง ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ฉะนั้นเราก็ ไปยืนรอที่ทางเข้าภูเขาแล้วก็รอ รอให้หกโมงเย็นดีกว่านะผม เพื่อจะได้จบคลิปอย่างสวยงามนะผม เนาะเราก็เดินเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะไม่มีอะไรทำ บ่ายสองแล้วครับรอหกโมงเย็นครับจังหวะนี้ สี่โมงเย็นแล้วครับ ห้าโมงเย็นแล้วครับ หกโมงเย็นแล้วผม เออ เออ เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ หกโมงเย็นแล้วไม่ใช่เหรอ วะ พอลองคิดตามตรรกะแล้ว อืม เทศกาลปีใหม่มันต้องหลังต่อก่อนเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอวะ เราเอาไปสักเข้ามาสักสามทุ่มแล้วกันเนาะ เอา สี่ทุ่มแล้วนะ ห้าทุ่มแล้ว เอาเที่ยงคืนแล้วนะเฮ้ย อ่า ทุกคนอยู่ที่นี่จริงด้วยนะผม เทศกาลปีใหม่ New Year นะผม Happy New Year ครับ เริ่มงานกันเถอะ เรามาดูแสงแรกของวันถึงเวลาแล้ว เวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นอ่าเป็นอะไรวะ เป็นครั้งแรกของปีนะผม ซึ่งต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ดิ ประเทศไทยก็เหมือนกันนะผม จะให้ความสำคัญกับแสงแรกของปีเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะผม ก็มีความหวังว่าปีใหม่นี้จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งครับ เป็นวันจันทร์นะผมก็จะมีเอ่ออุ๊ย อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมนะผมก็คือเลขเก้าขึ้นมาเนี่ย น้อยกว่าหรือมากกว่า ถ้าเราตอบน้อยกว่าถูกก็จะได้คะแนนไป ได้รางวัลไปนะผม ถ้าต่ำกว่าแปดล่ะ แปดต่ำกว่าสี่นะ สี่ก็จะสุ่มเลขประมาณศูนย์ถึงเก้านะผม สี่มากกว่า อ่า ห้า ห้ามากกว่าห้าแล้วกัน เก้า สวยงามครับ เก้าสูงสุดแล้วครับ เราลงไปอีก เก้า พอดีนะผม ไม่เป็นไร ต่ำกว่าห้า ห้าแล้วมากกว่าหนึ่ง ถ้าเกิดเราพลาดเราจะถูก game over นะผม แล้วก็จะได้ของรางวัลตามคะแนนที่เราชนะไป คือเราชนะห้าครั้งนะผมแล้วเราก็จะได้ของเป็นโมจิ ใช่หรือไม่ ไม่มั้ง ไม่รู้ดิ กินได้เหมือนกันอะครับผมวันนี้เทศกาลจะมีหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็จะเป็นเทศกาลที่เราผ่านไปแล้วนะผม อ่า เรียบร้อยนะผมก็จะเป็นเทศกาลวันที่หนึ่งของปีเรียบร้อย จบเทศกาลนะผม เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะผม หกมากกว่าหก หนึ่ง อ้าวพลาด ศูนย์มากกว่าศูนย์แน่นอน มากกว่าห้า สามผิด อ้าว เห็นว่ามันจะมันจะสลับกับนางฟ้านะผม กับไอ้คนเมื่อกี้ อะไรวะ มากกว่าศูนย์ก็สาม มากกว่าสามก็หนึ่ง ตลกแล้ว อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยครับอันนี้ คือเราจะเล่นได้จำกัดครั้งต่อวันนะผม วันนี้คุณเล่นหมดแล้วนะผม ก็ได้แค่นี้ ก็เดี๋ยวตามใน part หน้าดีกว่าว่าเทศกาลเริ่มใหม่ วันที่หนึ่ง เยียที่สอง Spring Day วันนะผม ก็วันที่หนึ่งนะเรามาติดตามดีกว่าว่า เราจะเป็นยังไงต่อสำหรับเกม Harvest Moon Friends of Mineral Town นะผม ถ้าเกิดครั้งนี้พูดวกไปวนมาก็ขออภัยนะ ในหัวคิดอะไรแปลกๆอยู่ คิดโปรเจกต์อยู่แหละ โอเค เดี๋ยวเราติดตามใน part หน้าดีกว่าสำหรับ part นี้อาจจะสั้นนิดนึงนะผม แล้วเจอกันใหม่ครับ bye แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงอ่ากี่ part แล้วอะยี่สิบกว่า part นะผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ